ใส่มา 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 ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
การพนันเป็นสิ่งไม่ดี ไม่แนะนำให้เล่นตามนะคะ
ใส่เสลี่ยงมารับแม่เลย
ใช้วิจารณญาณในการรับชม และผู้ชมที่โลกสวย เกิดในทุ่งลาเวนเดอร์และม้าโพนี่ปิดคลิปค่ะ ไม่ต้องดู
สวัสดีเด็กๆ มาเริ่มกันเลยจ้ะ อยู่กับ ufaheng หกห้า พี จี หาเกมเล่นกันค่ะ ไปไหนดีจ้าอยากให้แม่เล่นเกมอะไรมาบอกไว้นะคะ ก็ไม่เล่นเหมือนเดิม <coughs> มาเมามอยหอยกาบกันซิเป็นยังไงบ้าง เลือกตั้งเป็นยังไงสะใจหรือไม่สะใจอย่างไรประการใดนะฮะ เอ่อไปไหนดีอันนี้ดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ ช้างทองค่ะ Ganesha Gold ทองแห่งคเนศค่ะ เลโซ มีคะแนนเข้ามา ห้าพัน นะฮะ เราจะเล่นที่ ถ้ามันดีคือมันจะต้องถูกเลี้ยง ยี่สิบเจ็ดนี่แหละ เพราะมันกดหายกดหายก็มีนะฮะ มา scatter สามตัวขึ้นไปก็สู่ feature free game นะฮะ ufaheng หกห้านี่ free game ไม่เกลือแน่ free game ลงก็คือโอเคอะ แต่จะลงยากหน่อยแต่มันก็ไม่ลงล่ำไรแบบลงมาเกลือลงมาแบบไม่ได้เฮียอะไรหรือว่าอะไรเงี้ยมันจะไม่อย่างนั้นนะฮะ มาดิครับ เอาลงแล้ว แทแดดทะแดดทะแดดแทด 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 เก็บสะสมวายไปเรื่อยๆนะฮะวายทุกๆสามตัวขยับตัวคืนตัวคูณขึ้นครั้งละทีละสองนะฮะ วายมีแค่แถวสอง สามแล้วก็สี่นะฮะ เอาเฮ้ย ให้มันได้เรื่องได้ราวนะคะไม่งั้นโดนตบสลบนะฮะ อีกหกครั้งครับผมมาแล้วเอฟเฟกต์คูณหกทำงาน บึ้มแน่นอนเรียบร้อย ก็บอกแล้วว่า free game มันไม่เกลือ แต่จะลงยากๆหน่อยถ้าลงง่ายๆลงทีๆก็คือ ปังปุริเท่านั้นจ้า อ่า เอฟเฟกต์คูณแปดทำงาน ถูกก่อน เฮ้ยอันนี้พอได้แม่ถึงจะคูณแปดแต่ปังอยู่เท่ากับปังแหละ ปั่นยี่สิบเจ็ดได้สองพันสาม ก็คือกำไร สองพัน เลิศๆไปเลยแบบง่ายๆอย่างนี้นี่แหละแม่บอกแล้วไงยูไฟเองมัน free game มันไม่เกลือ ได้เกือบร้อยเท่า เลิศพระอีเลิศก็บ่เลิศท่อ ได้แล้วทำไมไม่เอาวะ ทุนห้ากำไรสองนี่คือ เลิศนะแม่คุณผู้หญิงค่ะ ไปกันต่อไหมอะ เดี๋ยวพวกมึงก็จะบอกว่าแม่มึงมาไวไปไวแล้วกูยังไม่หายคิดถึงมึงเลยอะไรอย่างนี้บลาบลาบลาเฮ้ยมันมาเรื่อยๆนะอย่างนี้นั่นอยู่ได้เด้นี่ มาเรื่อยๆอย่างนี้น่ะ ยังอยู่ในจุดคุ้มทุนอยู่ มันถูกเลี้ยงอยู่ มันยังถูกเลี้ยงอยู่แต่เชื่อแม่นะฮะได้แล้วเอาทุกกรณีบวกแม่งทุกรอบดีที่สุดดีกว่าโดนแดกและส่วนใครเล่นไม่เป็นรับชมเพื่อความบันเทิงนะลูก เล่นมันมีได้มีเสียนะลูก อย่าคิดแต่ว่ากูจะต้องได้กูต้องได้ไม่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  ได้ต้องเอานะฮะเอาสถานเดียวเท่านั้นอย่าให้มันแดก เดี๋ยวก่อนนะ มันเริ่มแดกคืนแล้วนี่ เอ๊ะ ยังไงคะยังไงคะ ฟรีนะไม่มีเกลือแน่แหละยังไงต้องได้อย่างน้อยๆยี่สิบเท่า อยู่ไฟหกห้านี่กล้าพูด มึงอย่ามาลงละหักหน้าแม่นะอีห่า เอากำไรหายไปแล้วอย่างลึกลับ ถึงได้บอกว่าได้เราต้องเอาไง เอาชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว อ้าว ชิบหายแล้ว อ้าวน่านเป็นจังหวัดจังหวัดแล้ว ชิบหาย กำไร สองพันห้าร้อย ด้วยนี่ ห้าพัน กำไร สองพันห้าร้อย กูยังบ่เอาอีสัตว์ โอ้ โอ้ย ถึงได้บอกว่าได้แล้วเอาไง เด็กๆดูแม่เป็นเยี่ยงแต่อย่าเอาอย่างนะลูก เฮียแล้วไง เอาเฮียแล้วไง ลงมาก่อนแม่เอ้ยลงเว้ยปากพะล่วงเมืองละโว เลิศ แล้วลงที่สี่สิบห้าด้วย โอ้ระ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 ขยับตัวคูณแน่นอนนะฮะไปคูณสี่ คูณสี่แล้วครับพระหลมวายมาอีกสองตัวเอฟเฟกต์คูณหกทำงานครับผม รอด มาอีกแล้วอีกสองวายครับผม มาเลยครับ เดี๋ยวนะคะเอฟเฟกต์คูณหกเอฟเฟกต์คูณแปดครับผม อีกห้าครั้งนะฮะ โอ้ย วายสามัคคีกันหน่อยเว้ย อุ๊ยคุณผู้หญิง เอฟเฟกต์คูณสิบทำงาน โอ้ระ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  อีกสองครั้งกับคูณสิบ ถึงแน่ เอ้ยได้เท่าไหร่ก็เอาอะ ลงที่สี่สิบห้าจ่าย สี่พันสามร้อย นะคะ บอกแล้วยูเฟ่งมันไม่เกลือ ล้างวินสเลดซ่อนลาได้แล้วต้องเอานะจ๊ะได้แล้วต้องเอาลูกมึงจะให้มันแดกทำไมฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะฮะไปแล้วฝากไว้ด้วยยูไฟเฮงหกห้าฟรีเกมไม่มีเกลือปังทุกดอกแล้วบอกเพื่อนรักสวัสดีค่ะ